เพราะว่าเขาจะลากขายของ
เออนั่งถ่ายถ่ายเตาคุณลุงก่อนเด้อ
ขายรถ
อันนี้เบอร์อะไรว่าใหญ่จัง เบอร์ศูนย์ เบอร์ศูนย์คุณลุงจะลังจะไปส่ง
จะส่ง
คุณลุงไม่มีร้านนี่ลุง
นะ
ชื่อร้านอะไรนี่จะโปรโมทให้
ลงเตาด่านเกวียน
อ๋อ นี่เนี่ยมีโอกาสได้มาเยือนโรงเตา นี่ อันนี้เขารอทำไมตัวเองเนี่ย รอเผา
เผาอีก
โอ้ยหลายขั้นตอนมาก โอ้ อ๋อ อันนี้คือเผาแล้ว
ย่านั่นคือเผาแล้ว
เผาแล้วจะมีสิทธิ์ขาวๆ โอ้ เผาแล้วเหรอ อ๋อ อันนั้นเตรียมจะเผา
นั่นเตรียมจะเผา
โอ้ เขาเอาดินนั่นนี่คุณป้าน่ะมาทำ
ครับดีนั่นแหละครับ
โอ้ ดินเหนียวเหรอ นั่นน่ะ หลายขั้นตอนจริง นี่ อุปกรณ์
หลายขั้นตอนกว่าจะได้เป็นเตา
นี่เจ้าของร้าน
มาเที่ยวขวดนั่นแหละขวดไม่ขึ้นไปในสวนเขา
ร้านเตาด่านเกวียนใช่ไหม
จ้ะ
โอ้ยมีหลายไซส์หลายขนาด
อืม
พี่จะไปลง YouTube เด้อ
จ้า
จ้า
นั่นแหละ ตัวเองทำไมนี่
ตากจ้ะ
ตากให้แห้งก่อน
โอ้ หลังจากแล้ว
ไอ้เก็บมึงแปลมะม่วงใครมา
กว่าจะเป็นตังหลาย
โอ้ย กว่าจะได้ไม่ใช่เนาะ
นั่นดิ
ไอตอนหล่อนี่ยังไม่เห็นการหล่อเลยเด้
กว่าจะเป็นกระตัง
วันนี้เขาไม่รอวันนี้
เออเสียดายมาไม่ใช่ วันที่เขาหล่อ ลังพึงก็โอ้ตากไว้
ขวดเดียวด้วย
โรงเตาด่านเกวียน อืม เราต้องไปทาสีอันนี้อีก
ใช่
โอ้ย โอ้ อันนี้ก็เอา อันนี้ก็ทำมาจากอะไรเตงไอ้แนวเนี่ย
สังกะสีจ้ะ
โอ้ สังกะสีเรานี่แหละ เออเออ
ไปซื้อเขาอีก
เออเอาต้นทุนสูงใหญ่ โอเค อืม กว่าจะได้เตามาไว้ใช่ เห็นไหมนี่ มีกระบวนการหลายอย่าง เตาขาวก็มี เตาดำก็มี อืม โอเค นี่ไง เตรียมขนส่งแล้ว